แจ้งเหตุฉุกเฉินข้าศึกบุกแล้วท่านแม่ทัพขอรับข่าวกรองจากแนวหน้าของทัพเราแจ้งว่าตอนนี้มีกองทัพข้าศึกจำนวนมากกำลังมุ่งหน้ามาที่เราขอรับ หา ท่านเสนาท่านคิดว่าข้าควรทำยังไงดีล่ะ ข้าไม่รู้ขอรับข้าว่าข้าไม่รอดแน่ท่านเสนาบดีอย่าได้แตกตื่นไป การทำสงครามนะแค่ฆ่าพวกมันให้หมดสักก็สิ้นเรื่องแล้วไม่ใช่หรือไง ภายในท้องพระโรงอาณาจักรจือเต๋า นี่ไอ้พวกขยะพวกเจ้ามันไร้น้ำยาสิ้นดีพวกเจ้ารู้ไหมว่าข้าต้องจ่ายทรัพยากรไปเพื่อเทคโนโลยีในการทำสงครามให้กับพวกเจ้ามากแค่ไหนขนาดพวกเจ้าติดอาวุธเต็มกำลังขนาดนั้นกันแล้วก็ยังจัดการไอ้พวกเมืองวูไม่ได้พวกนั้นน่ะไม่สามารถใช้พลังปราณได้ด้วยซ้ำไหนจะ spy ที่ข้าส่งเข้าไปเป่าหูองค์จักรพรรดิเมืองวูอีกคนตอนนี้เจ้านั่นก็โดนพวกมันจัดการไปแล้วป่านนี้พวกมันคงยกขยงกองทัพกลับมาโจมตีเมืองของพวกเรากันหมดแล้วมั้งนี่ไอ้พวกสวะเอ้ยโมโห ใจเย็นๆก่อนเถอะน่าองค์จักรพรรดิแห่งเมืองจือเต๋า การที่พวกเขารบแพ้มันก็ไม่ถือว่าเหนือไปกว่าการคาดการณ์ในระบบของข้าสักเท่าไหร่ความมั่นใจในเทคโนโลยีอาจจะทำให้ทหารของพวกเรามีกำลังใจเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ก็อาจจะทำให้พวกเขาประมาทได้เช่นกัน แต่ตราบใดที่เรายังรักษาระยะห่างระหว่างพวกมันกับเราเอาไว้ได้ยังไงซะพวกมันก็ไม่มีทางชนะพวกเราแน่นอนขอบพระทัยที่ท่านทรงมีเมตตาองค์จักรพรรดิตัวจริงไม่ใช่อีกคนที่เป็นตัวปลอมน้ำพระทัยของท่านช่างกว้างใหญ่ยิ่งนัก ว่าแต่เห็นเมื่อกี้เจ้าบอกข้าว่ามีข่าวดีจะรายงานไหนเจ้าลองว่ามาสิ <laughs> ทูลฝ่าบาทตัวปลอมด้วยความปรีชาของฝ่าบาทตัวจริงที่สั่งให้กองทัพของพวกเราถอยร่นกลับมาและแสร้งทำเป็นแพ้ในตอนนี้พวกเมืองวูได้ส่งกองทหารออกมาเพื่อทำการโต้กลับพวกเราแล้วและตอนนี้พวกมันก็ได้เดินทางมายังจุดเข้าตีที่พวกเราได้เตรียมการซุ่มโจมตีไว้แล้วด้วยครับนอกจากนี้เรายังได้ทราบข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองเพิ่มเติมอีกว่าแม่ทัพนายกองที่นำทัพพวกมันมาเป็นเพียงแค่ราชบุตรเขยของอาณาจักรเมืองวูเท่านั้นเองขอรับที่สำคัญสุดๆเลยก็คือในกองทหารเหล่านั้นน่ะมีจำนวนมากถึง 800,000 นายเชียวนะขอรับฝ่าบาทแบบนี้นะหวานหมูสุดๆเลยนะขอรับฝ่าบาท <laughs> พวกมันคิดว่าให้ลูกเขยของมันออกมาเดินเล่นหรือยังไงฟะแบบนี้นะมันหาที่ตายกันชัดๆใช่แล้วขอรับฝ่าบาทตอนนี้นะข้าได้ส่งกองกำลังติดอาวุธหน่วยรบที่ดีที่สุดเพื่อไปจัดการพวกมันแล้วขอรับ เอาละพวกเราคำสั่งจากท่านแม่ทัพ confirm แล้วบุก มากันเพียบเลยเฮ้ยนั่นมันรถถังนี่เตรียมตัวตั้งรับการโจมตีฆ่าพวกมันให้หมดหากเราต้องสู้เราขอสู้จนตัวตาย ไปเลยพวกเรารถถังมาแล้วแบบนี้ต้องเอาดาบไปสู้ชักดาบเฮ้ย
อ้อย หมวกข้า
อาจจะอ้าวขอโทษทีนะสหายข้าไม่ได้ตั้งใจจะชักดาบไปโดนกระบาลเจ้าฮะทรงผมแบบนี้ ขุน นี่ องค์หญิง องค์หญิงท่านมาทำอะไรในสนามรบนี่พะยะค่ะไม่ใช่ว่าท่านแม่ทัพเฉินบอกให้ท่านรออยู่ที่วังเหรอพะยะค่ะ
หุบปากเหม็นๆของเจ้าเดี๋ยวนี้เลยนะห้ามพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งนั้นไม่อย่างนั้นแล้วข้าจะสั่งท่านพ่อกุดหัวของเจ้าเข้าใจไหม
เข้าใจขอรับ ง่าไปเลยไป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 ฆ่ามันให้หมด
ศูนย์บัญชาการกองกำลังซุ่มโจมตีของอาณาจักรจี้กัว
ขอแสดงความยินดีด้วยนะขอรับท่านแม่ทัพเคียวหวยเดิมทีพวกเราได้รับมอบหมายให้มาซุ่มโจมตีกองกำลังทางกราบขวาของพวกมันอยู่แล้วแต่ไม่คิดเลยจริงๆว่าพวกมันจะเคลื่อนทัพกันช้าจนแม้แต่ผีเสื้อยังบินแซงได้ขนาดนี้แบบนี้ยิ่งทำให้การบุกเข้าตีพวกมันง่ายขึ้นอีกเยอะเลยจริงๆนะขอรับและถ้าพวกเราสามารถเอาชนะกองทัพฝั่งขวานี้ได้แล้วล่ะก็พวกมันก็จะไม่สามารถยกกองทัพที่เหลือไปบุกโจมตีเมืองของเราได้อีกแบบนี้นะพวกเราได้หน้ากันสุดๆเลยนะขอรับ <laughs> พูดดีทุกอย่างยกเว้นชื่อกู ก่อนอื่นเลยนะข้าชื่อเคียวไม่มีคำว่าหวยเลิกเรียกข้าว่าแม่ทัพเคียวหวยสักทีแล้วก็ห้ามผวนด้วยล่ะ <laughs> พวกมันคิดว่าสงครามคือสนามเด็กเล่นหรือยังไงถึงได้กล้าส่งเด็กตัวเล็กๆแบบนั้นมาเป็นแม่ทัพนะน่าขันสิ้นดี <laughs> พวกเราไม่รอดแน่มาหมดเลยทั้งพื้นดินทั้งอากาศ <laughs> ตายตายตายให้หมดพวกเจ้าจงตายให้หมด <laughs> ท่านแม่ทัพขอรับพวกมันยกกองกำลังมาเยอะมากเลยแต่ข้าว่าเพื่อความปลอดภัยของท่านแม่ทัพแล้วขอท่านแม่ทัพถอยก่อนดีไหมขอรับ ฮึบถอยงั้นเหรอย่า ท่านแม่ทัพเปลี่ยงเดียวจัดการหมดเลย รายงานขอรับรายงาน ตอนนี้กองรบทางกราบขวาที่กำลังเคลื่อนพลมาถูกข้าศึกซุ่มโจมตีแล้วขอรับตอนนี้พวกเขากำลังสู้กันอยู่ขอรับ
ว่ายังไงนะ
อ๋อรีบเล่าต่อสิ คือว่าก่อนที่ข้าจะได้รับรายงานด่วนนี้มาคิดว่ากองกำลังกราบขวาคงถูกโจมตีมาได้สักพักหนึ่งแล้วแถมในรายงานยังบอกอีกด้วยว่ากองกำลังศัตรูที่บุกเข้ามาโจมตีนั้นมีจำนวนมากกว่าอีกทั้งยังมีอาวุธหนักสุดไฮเทคใส่หนักจะเต็มมาอีกด้วยขอรับ
ท่านลุงเฉินท่านแน่ใจจริงๆแล้วเหรอว่าแม่ทัพคนใหม่ที่ท่านแต่งตั้งคนนั้นจะเอาอยู่นะ
เฮ้ยสบายๆชิวๆนะ สบายสบายชิวๆจริงด้วย นี่มันสุดยอดจริงๆอ่ะ นี่นะเหรอพลังขององค์ราชบุตรเขยนะนี่ข้าไม่ได้จินตนาการหรือหลอนไปเองใช่ไหม เด็กโตแค่นั้นเนี่ยนะที่สามารถจัดการกองทัพของศัตรูได้อะ ท่านแม่ทัพหยานเซินขอรับหลังจากที่ท่านตัดกำลังของพวกมันไปข้าว่าตอนนี้พวกเราสามารถโจมตีกลับพวกมันได้แล้วให้พวกเราจัดการสวนกลับเลยดีไหมขอรับ
พวกเจ้าน่ะถอยไปให้หมดซะ พวกมันทั้งหมดที่นี่ข้าจะจัดการมันด้วยตัวข้าเอง
เอ้ยน่ากลัวเด็กอะไรน่ากลัวเป็นบ้าเลย ย่าไปเลยพวกมัน ไปเลยพวกเราไปฆ่ามันถึงแม้พวกเราจะไม่มีอาวุธเวทมนต์แต่พวกเราก็ยังมีอาวุธอยู่เตรียมใจสู้จนตัวตายได้ เฮ้ยหยุดก่อนนั่นท่านแม่ทัพของเรานี่นะ ท่านแม่ทัพหยานเซินงั้นเหรอกันนะข้ามองไม่เห็นใครอยู่ข้างหลังก็ท่านแม่ทัพหยานเซินไง เนี่ยนะเหรอแม่ทัพของพวกมันน่ะใช่แล้วครับคุณลักษณะตรงตามที่หน่วยสอดแนมเรารายงานมาเป๊ะเลยอ่ะ นี่ไม่ใช่ว่ามีคนบอกให้ท่านแม่ทัพหนีไปซ่อนตัวแล้วหรอกเหรอ ทุกคนหยุดโจมตีก่อนเอาล่ะถอยไปก่อนนะตรงนี้อันตรายมากเพราะว่าตอนนี้นะ missile กำลังมาทางนี้แล้วถอยก่อน <laughs> เอาเด็กมาเป็นแม่ทัพอย่างนั้นเหรอพวกแกจะดูถูกพวกเรามากเกินไปแล้วไอ้พวกอาณาจักรวู
ฮึบ ย่า
ทำไม missile ถึงมาทางนี้ เฮ้ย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  missile หัวยู่เลย
ฮะ อะไรกันนะ
โอ้โห อย่างกับพลุเลย missile กำลังระเบิดกลางอากาศอย่างนั้นเหรอ แย่แล้วขอรับท่านแม่ทัพตอนนี้ missile นำวิถีที่พวกเรายิงไปถูกทำลายหมดแล้วขอรับ ไม่ต้องรายงานข้าหรอกนะระเบิดซะอย่างกับพลุเต็มฟ้าแบบนั้นนะข้าไม่เห็นก็คงตาบอดแล้วสั่งการลงไปให้ทหารทุกหน่วยบุกเข้าอย่างเต็มกำลังรับทราบครับ โอ้โหนี่นะเหรอพลังของท่านแม่ทัพหยานเซินน่ะสุดยอดไปเลยนั่นสินะอย่าให้ข้ารู้นะว่าใครดูถูกท่านแม่ทัพว่าเป็นแค่เด็กนะข้าจะไปกุดหัวมันพลังขนาดนี้นะข้าว่าคงไม่ใช่แค่มนุษย์แต่คงเป็นเทพเซียนลงมาโปรดพวกเราแล้วแน่ๆ
เฮ้ยคิดไว้อยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้หยานเซินน่ะเอาอยู่อยู่แล้วล่ะ
กองทหารราบและหน่วยรถถังบุกเข้าโจมตีเต็มกำลังไปเลยไป เอาเลยพวกเราอย่าไปกลัวพวกมันถึงมันจะโจมตีเราก่อนก็อย่าให้มันได้ใจไปแถมตอนนี้ท่านแม่ทัพของพวกเราก็มาแล้วถึงเวลาที่พวกมันจะได้รับรู้ถึงพลังของพวกเราแล้วไปฆ่ามัน นี่เจ้าเด็กบ้านั่นมันยืนทำอะไรอยู่นะก็เห็นกันอยู่ว่ากองทัพของเรากำลังบุกเข้าไว้แล้วไม่ใช่หรือไง
เฮ้ยน่าเบื่อชะมัด อาณาจักรจือเต๋า
ทูลฝ่าบาทมีรายงานว่าการซุ่มโจมตีของพวกเราถูกสกัดเอาไว้ได้ขอรับแถมตอนนี้ missile ที่เรายิงออกไปก็ยังไม่ได้ผลอีกด้วยพะยะค่ะว่ายังไงนะเป็นไปได้ยังไง
ที่นั่นเขาจะต้องมีใครบางคนที่แข็งแกร่งมากอยู่แน่นอนไหนขอดูภาพถ่ายทอดสดหน่อยสิ
รับทราบครับขออนุญาตเปิดไลฟ์ เอาล่ะสัญญาณจากห้องส่งมาแล้วตากล้องโฟกัสไปที่ท่านแม่ทัพนะขอมุม close up เลยจะได้เห็นสีหน้าและการถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างชัดๆนะเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วก็3 2 1 action หยุดถ่ายนะเว้ยข้าบอกแล้วไงว่าข้ายังเอาอยู่นะ จับตาจับตูดดูให้ดีๆข้าจะเป่าพวกมันให้กลายเป็นผุยผงเลยเฮ้ย นี่แน่ลูกเบ้อเร่อเลย
ดูนั่น
กองทัพของพวกแกน่ะจบแค่นี้ละตายซะเป็นวิชาพลังมังกรชีใจแอนเวอร์ชั่น
ตายแน่ ดูด
ได้ยังไง พลังของข้าถูกมันดูดเข้าไปงั้นเหรอ?